โทรศัพท์ล่มเพิ่นว่า โอ้ยยังว่า โทรศัพท์ล่มแต่บ่เคยเห็น ลบเบิดแต่ว่าจักอย่าง แคปหน้าจอบ่อยู่ว่าจังได๋จังวะ มืดหลาย พูดไปง้อเบบี <laughs> บอกอันนั้น ผมบอกเขาว่า ลูกค้ามาช่วยแล้ว เพื่อนใน TikTok มาช่วยแล้ว <laughs> มาซื้อก๋วยเตี๋ยวช่วยแล้วเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ รู้ไหมว่ามีคนเป็นล้านเนี่ยทำเงินได้กับการเทรดทุกวันเลย ด้วยแอป Expert Option
ขายได้แล้วขายได้แล้วสนุก
คุณสามารถทำ
ส่งมายืมก่อนพอได้จ่ายค่างวด
มนุษย์อาจคิดว่าพวกเขาครองโลก แต่ยังมีมหาอำนาจอีกชนิดหนึ่งที่เหนือกว่านั้น พวกมันมีมากกว่าเราล้านต่อหนึ่ง และไม่มีอะไรขวางทางมันได้
ไม่ได้ใช้ ภาพยนตร์สารคดีส่งเขาเลยตั้งเป็นชั่วโมง
วิศวกรของพวกมันสร้างช่องว่างอันกว้างใหญ่ในการกระโดดครั้งเดียว
วุ่นกับโทรศัพท์พี่น้องเอ๋ย
คนงานของพวกมัน ยกน้ำหนักได้2 เท่าตัว และทหารของมันก็ถูกนักวิเคราะห์ของกองทัพ ศึกษา ใครคือมหาอำนาจนี้
จอมันเล็กเนาะอย่างนี้เนาะ เอา
มนุษย์เราชอบคิดว่าเราครองโลก
อย่างเงี้ยมันตัวใหญ่เนี่ย
แต่กระทั่งที่ใจกลางของมหานครใหญ่
เนี่ย อย่างเงี้ยมันจะเห็นหมด
มหาอำนาจคู่แข่งก็ยังคงคุ้นเคย
พูดไม่ได้นะ
นั่นก็คือ
พูดจอไม่ได้นะ
มด เจ้าสัตว์ตัวเล็กจิ๋วเหล่านี้อาศัยอยู่รอบตัวเราด้วยจำนวนมหาศาล
เอา เหรอ
แม้ว่าเราแทบจะสังเกตพวกมันไม่เห็นเลยก็ตาม แต่ในหลายๆด้านพวกมันคือผู้ควบคุมการแสดง เมื่อมดเดินทางรวมกัน แทบไม่มีอะไรขวางทางมันได้
หมดเลยนะ ผู้ควบคุมการแสดงเนี่ย
เรารู้จักมด 10,000 ชนิด
แอด
พวกมันมีมากกว่าเรา1 ล้านตัวต่อ1คน และน้ำหนักรวมของมดสามารถเทียบได้กับน้ำหนักรวมของทุกคนในโลก แต่เจ้าแมลงสังคมพวกนี้จะได้เปรียบเหนือเราจริงหรือไม่
บึงผลิตภัณฑ์ก่อนเด้อขอบพระคุณครับ
ชายคนหนึ่งเชื่อว่าอาจเป็นไปได้ ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ด วินสันจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แนวคิดอันน่าตื่นเต้นของเขาเกี่ยวกับธรรมชาติสังคมของมด
นับเหรียญไปจ่ายค่างวดของเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
และทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จทางชีววิทยาแบบใหม่ และสังคมแมลงคือสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจอย่างที่สุด
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี กลัวกลับมาไม่ได้ปานนั้น
ชีวิตส่วนใหญ่ทำงานกับแมลงเล็กๆอย่างเช่นพวกมดสัตว์ใดพวกนี้
โทรศัพท์ล่มตั้งหลายอย่างเนี่ย
แต่ละตัวใหญ่ประมาณ1
ไปโหลดอยู่ Play Store 5-6 อย่างดู
ในล้านของคนครับ แต่ตลอดหลายปีผมเชื่อว่ากุญแจแห่งความสำเร็จ
แคปหน้าจอไม่อยู่เอาวางใส่หนังสือปกหนังสือมันเป็นหนังเนาะ
คือวิธีการที่พวกมันทำงานร่วมกัน เพื่อดูว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องจริง
เสียงดังเต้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 งลบไปหมดเลย
เราสามารถไปไหนก็ได้ในโลกด้วยทางบก
เข้าใหม่หมดเลย นะครับ
และย้อนกลับไปช่วงไหนก็ได้ในประวัติศาสตร์โลก
ผมรู้อยู่เป็นเพราะอะไรแต่ผมไม่พูด
ถ้าอย่างนั้นเรามา ย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสำเร็จกันดีกว่าครับ
<laughs> นะครับผม เขาเรียกเกมอะไรนะ
แมลงกลุ่มแรกปรากฏตัวขึ้นในยุคของถ่านหิน
ข้อเสนอเหรอ
ราว300 ล้านปีก่อน
มีข้อเสนอเขาบอกมีข้อเสนอ
นานก่อนไดโนเสาร์จะปรากฏตัวขึ้นมา
เมื่อคุณรับข้อเสนอแล้ว
หนองน้ำโบราณคืออาณาจักรของพวกมัน
คุณก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> นะครับ
เมื่อไม่มีนกมาแข่ง
ตอนนี้หัวเราะอย่างเดียวพอเอาจริงๆนี่แหละ
แมลงต่อ จึงยึดครองน่านฟ้า มีบางตัวโตจนใหญ่ยักษ์ วงปีกกว้าง3 ฟุต
ไม่รู้ผมไม่รู้
แต่มีเฉพาะตัวเล็กๆที่รอด
ผมรู้แต่ว่าข้อเสนอนี่แหละ
แมลงอื่นๆเกิดขึ้นต่อมาบนบก
นะครับ กับจิ๊กซอว์ปะติดประต่อกันแล้ว
แมลงสาบอาศัยอยู่
มันเท่
ภารกิจของพวกมันก็คืออยู่ให้รอดและเพิ่มจำนวน ราว100 ปีให้หลัง
โดนเมียด่าอยู่เฟ้งเฟ้งเฟ้งเขาไม่มาหาเป็นปีนั่งหัวเราะอยู่
ไดโนเสาร์ ย่ำไปทั่วแผ่นดิน และแมลงที่มีอำนาจชนิดหนึ่ง
เขาจะทิ้งอยู่แล้วมานั่งหัวเราะ
ก็ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา
ไม่ทิ้งหรอกนะยืมตังค์ได้อยู่ไหม <laughs> ยืมตังค์มาต่อทุนหน่อยเบบี <laughs> ด่าชิบหายเลย <laughs> หาได้ใช้แต่มึงหาได้ใช้แต่มึงอยู่นั่นบอกมันไม่ได้มันเพิ่งได้เนี่ย ก็ไปพึ่งน้องๆอเมซอนมั่งอะไรบ้างแถวนั้นแหละ
ตัวต่อตัวแรก ทำงานตามลำพัง เพื่อสร้างรังง่ายๆ
ถ้าไม่ได้น้องๆก็แย่เหมือนกันนะครับ
แต่สำหรับพวกมัน การปฏิวัติทางสังคมกำลังจะเกิดขึ้น
ร้านกาแฟอะไรเงี้ย ตามปั๊มนั่นแหละ
พวกมันจับแมลงอื่นๆมาป้อนให้ลูกน้อย สายใยครอบครัวนี้ทำให้พวกมันได้เปรียบ
นับเหรียญเลยเมื่อกี้นับเหรียญไปจ่ายค่างวดเซเว่นเลย
และตัวต่อก็นำไปสู่กำเนิดของมดโพลิฟิก แต่คู่แข่งกำลังถือกำเนิดในไม้ที่ผุพัง
ทุ่มเททุ่มเททุ่มเทหน่อยทุ่มเทหน่อย
สังคมง่ายๆของแมลงสาบเริ่มขยายขนาดออกไป
นะครับ ถึงเวลาได้เองนะ ทุกอย่างเขารู้ในการกระทำนะ
การใช้ชีวิตอยู่เป็นกลุ่มครอบครัวคือกุญแจความสำเร็จของมัน
ด้วยปริศนานามิเซน
พวกมันกินไม้ที่ผุพัง แต่จะย่อยไม้ได้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วอยู่ในท้อง แมลงสาบน้อยรับมรดกสิ่งมีชีวิตในท้องอันมีค่า ผ่านการกิน ผ่านพ่อแม่โดยตรง
โอ้ยแมงสาบมึงไงอีพอ
ปลวกหรือมดขาวที่เรียกกัน เกิดจากกลุ่มเดียวกับแมลงสาบ และพวกมันกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจชนิดเดียวของมดในด้านจำนวน
โอ้
และที่อยู่อาศัย เป็นเวลากว่า 30 ล้านปีก่อน
โอ้
ไดโนเสาร์ได้หมดไปนานแล้ว
เหลือผู้ใดสั่ง
นกได้เริ่มปรากฏตัวขึ้น
เหลือแต่ประยุทธ์
รวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลานที่เหลือรอด บนบก แมลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลได้ถูกจัดตั้งขึ้น
ให้เล่นระบบอะไร
นั่นก็คือมดที่น่ากลัว ทายาทสายตรงของตัวต่อยุคแรก
โอ้ยสวยสวยสว ย
พวกมันสลัดปีกหลุด
สวยเหลือเกิน
แต่ยังมีขากรรไกรและเหล็กในที่ร้ายกาจ
อยู่กับธรรมชาติซะหน่อยเด้อ
จนกลายเป็นนักล่าสำคัญ มีจำนวนมากกว่าตัวต่อที่เหลือเป็นจำนวนมาก
สวยจุ่มเลยสวยจังเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ความแข็งแรงของพวกมัน ไม่ได้มาจากอาวุธเพียงอย่างเดียว
มีกล่องไหมนอบล็อกชิปไหมนอ
แต่จากการทำงานร่วมกันด้วย
เฮ้ยแล้วมันเขียนยังไงล่ะบล็อกชิปที่นี่มันเป็น
ด้วยการอยู่เป็นกลุ่มสังคมที่เหนียวแน่น
อาจจะตัวนี้ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ไม่นานมดได้กลายเป็นแมลงที่มีมากที่สุด
เล่นเอามื่น ด้วยได้เติมตังค์หรอ
หลักฐานความสำเร็จอันเก่าแก่นี้ เพิ่งจะเป็นที่รู้จักกัน รายละเอียดทุกอย่างถูกรักษาไว้อย่างดี
มดมีอยู่มานานมากแล้วครับ และนี่ก็คือตัวจริงที่ถูกดักอยู่ในยางไม้อายุ 30 ล้านปี จนกลายเป็นฟอสซิลที่สวยงาม นี่คือมด มันเป็นสิ่งที่ผม มาก จนน่าจะเรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันเลยก็ว่าได้ ชีวิตของมดนั้นโบราณ และประสบความสำเร็จมาก